วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันพฤหัสบดี ขึ้นสองค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเส็งค่ะ วันนี้เป็นวันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เรามาร่วมใจกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อคนไทยและประเทศไทยของเรานะคะสำหรับสีมงคลวันนี้ ใครที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการงาน ต้องการความมั่นใจ ต้องการสร้างพลังให้กับตัวเอง ใช้สีส้ม สีน้ำตาล หรือว่าสีอิฐค่ะ แต่ถ้าใครที่ต้องการเรื่องโชคลาภเงินทอง วันนี้ใช้สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้สีกลุ่มนี้ไม่ได้ สามารถใช้เป็นสีเหลืองกับสีครีมแทนได้ค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้ก็คือสีม่วงกับสีดำฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดหัวใจ และกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะ เพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ